หมู่เฮาเป็นหนึ่งในกลุ่มเยาวชนของจังหวัดพะเยา ที่เห็นความสำคัญของการทำกิจกรรมรณรงค์ในเรื่องเอดส์ เพศ และการป้องกันการติดต่อโดยร่วมมือกันทำคู่มือเปื้อนสอนเปื้อน มีเนื้อหาเกี่ยวกับการสร้างความเข้าใจของคนในสังคมต่อกลุ่มคนที่อยู่ร่วมกับเชื้อ เอช ไอ วี นอกจากนี้คู่มือยังมีเรื่องการดูแลร่างกาย เรื่องเพศสรีระ สิทธิ และการใช้ชีวิตแหมโตย ถึงแม้กุวันนี้ปัญหาเรื่องเอดส์ที่เกิดขึ้นในหลายชุมชนของจังหวัดพะเยาจะลดลงพ่องแล้ว แต่ว่าการใช้ชีวิตทั่วไปของผู้ติดเชื้อยังมีปัญหาอยู่ บางชุมชนยังมีการเลือกปฏิบัติ ทำให้คนที่อยู่ร่วมกับเชื้อมีกำลังใจลดน้อยลง ส่งผลต่อสภาพจิตใจ และทำให้เขาบ่อยากกินยาต้านไวรัส บางรายมีอาการดื้อยา และเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ การทำคู่มือเปื้อนสอนเปื้อนของกลุ่มเยาวชนครั้งนี้ จะช่วยเป็นแนวทางการใช้ชีวิตของหมู่เฮา รวมถึงกลุ่มเยาวชนที่อยู่ร่วมกับเจื้อ ฮื้อมีพลังที่จะสามารถดำรงชีวิตเหมือนคนทั่วไปได้ แม้ว่าจะต้องรักษาตามกระบวนการของแพทย์ จะต้องกินยาทุกวัน แต่ว่าหมู่เฮาก็ยังอยากได้กำลังใจจากคนรอบข้าง และใช้ชีวิตปกติอยู่กับสังคมนี้ได้ นักข่าวพลเมือง กลุ่มเยาวชนจังหวัดพะเยารายงาน